อ่าไถ
อ่าไถ
ไถไถ
มันจะมีส่วนที่เรียกว่าผานนะ
อ่านี่ผานมัน เนี่ยเนี่ยผาน นี่ผานอยู่แหลมแหลมนี่
นี่
อืมแหลมแหลมผาน
ผานจะแหลมแหลม
โอ้โหจิกเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะเนี่ย ฮะ เนี่ยหรือคนเอามาบูชาเลยเนี่ย วางสตัง
เหมือนไปอิตาลีไปอะไรเงี้ย
เออ
เหรียญอยู่
วางสตังค์ไว้เลยนะ
หายไปจากตลาดหมดแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่
แบรนด์พวกต่างๆเนี่ย
เลสเตนก็กินตอนเด็ก
อ้าวเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าสักพักหนึ่งบอกว่ามีสารห้าม